เอาหมูกรอบลงไปทอดนะคะ หลังที่ตากแดดมาแล้วสักพักนะคะ ทอดเสร็จแล้วเอาขึ้นมาพักไว้นะคะ
ฟังเสียงหมูกรอบพี่น้อง ขึ้นจากกระทะใหม่ เขาฟังไกลๆครับ ฟังเสียงหั่นเลย หมูกรอบเฮ็ดเอง อร่อยแน่
ทำให้ปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับผม เพราะว่าผมแจ็คครับ
แววค่ะ
มื้อนี้กะอยู่กับพวกเราสองคนกับช่อง
ไทยบ้านนอก Channel
ไทยบ้านนอก Channel นะครับ อากาศดีๆพี่น้องมื้อนี้ ฟังเสียงนกเสียงกาแล้วก็มีแนวอยู่แนวกินมาฝากคือเก่าครับ มีตำบักหุ่งพี่น้อง หมูกรอบฉ่ำๆเลยเด้อนี่เบิ่งๆเห็นบ่
อืม
เฮ้ยฉ่ำมาครับ แล้วก็มีอีหยังเนี่ยเขาเอิ้นหยังเนี่ย
ข้าวปุ้น ขนมจีนค่ะ ต้มเองจ้ะข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเหลือง
ข้าวปุ้นสีเหลือง
ก็มีผักไอ้กาดขาวแก้มครับพี่น้องกับเส้นมะม่าแก้มกับตำบักหุ่งยังน้อยครับ มามาครับเพื่อน
น้ำลายแตก
ผู้ใดท่านได้กินข้าวกินน้ำก็มาเด้อหาข้าวหาน้ำมากินนำกันก่อนสิเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แน่ๆเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องให้สู้ให้มันผ่านกดซอยกันเร็วๆครับ หนึ่งพัน sub ครับผม กับ สี่พัน ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ คันซอยกันไปล่ะครับมามาครับ เอาเบาๆยังไรล่ะใส่รถ เสียบๆอืม
อืม ว่าหมูกรอบยังหอนๆอยู่เลย
หมูกรอบจากกระทะไหม เนี่ย ฟังเสียง ฟังเสียงมันสิกรอบสำหรับพี่น้อง คุยเด้นี่บ่มีซ้อนนี่เปิบพิสดาร เว้ย เบิ่งเนี่ยฟังเสียงหมูกรอบ แซ่บๆกันนะ อืม
ข้าวปุ้นเหลือง
จำมาครับ หอมอย่าง หมูกรอบฉ่ำครับ
ฮะ
หมูกรอบ หวาน
ครับ
ฉ่ำดีเลย หมูกรอบก็เฮ็ดเองพี่น้องไปซื้อเพิ่นมาบ่ได้ดอกมันหยาบก่อน โอ้ย
ทอดใหม่ๆแซ่บ
ตุ้ยรสเนาะ คำปวมคำปวม
อืม เกือบบ่ล้ม
คำใหญ่ก็ปัก ยืมมาสอนมา โอ้ยอยากครับ เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
เฮ้ยฉ่ำมากกินดิ
อืม
ข้าวเหนียวปั่นยังไงกับตำหุงเผ็ดๆกันนะ
ส่วนหาไม่ธรรมชาติ
อืม ครับครับ อืม เบิ่งแบบหมูกรอบ
เอาชิมข้าวปุ้นยัง
คักเลย ทอดเอง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากช่องน้ำเนื้อด้วยจ้ะ
ซอยกันตัวเฮา ทำมาหากินซอยกันครับยุคนี้
โอ้โอ้ขอบคุณเฮีย คุณเลย
อืม หลวกคำยังไง ลองชิมกับปุ่นมั้งไง ข้าวปุ้นก็เป็นสีเหลือง
ไม่ทุกสี
โอ้
เพิ่นยอมสีมาให้
คำใหญ่ๆนี่พี่น้องใหญ่ๆโอ้คือเก่าน่ะ ตัวมันหล่นเฮา นี่ละบ้านเฮายังเสียบ <laughs> เต็มปากเต็มคำ เบื้องรถพี่ใหญ่กว่าฟ้ามืออีก เอาเลยเด้อนี่
อ่ะจั่ว
<laughs> เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งพี่ คำจำปามือเลยนี่ อืมอืม
อืม
อืม อืมครับ สุดยอด เสียบครับ หมูกรอบได้การนี้เนาะ
อืม
ฉ่ำดีนะ เฮ็ดเองครับพี่น้องหมูกรอบแต่หมูสามชั้นก็แพงครับ แต่ว่าเฮ็ดเองก็แซ่บคือเก่า ทางร้านหมูกรอบเขาเจ้ามันเหี่ยวๆเนี่ย หยาบๆเนี่ย
แม่ ข้างล่างก็บ่กรอบข้างล่างก็หยาบ
อืม หายากหมูกรอบ
ข้างล่างกับมันเหนียบเหนียบบ่กรอบจักเม็ด ข้าวปุ้นต้มเอง
ต้มเองแต่ว่าบ่ได้บีบเอง
<laughs> บีบ บีบจากถุง
ใส่มันคำใหญ่ๆโลด
ว้าแบบเผ็ดพร้อม เผ็ดคือเก่า
อืมบ่ค่อยปานใดดอก ค่อยกิน
อาทิตย์อ่างมา
ไปไป
ท่านผู้ชม
มา มาอยากกินน้ำพี่น้องกองเชียร์ เอฟ ซี
ยัง
หมูกรอบเน้นๆ
อ๋อ
อืม แซ่บครับ แค่นั้นครับ แค่นั้นแซ่บ อืมครับ บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮาอืม อยู่ง่ายกินง่าย กินท่าได้ก็แซ่บ บ่ต้องย้านคนมาถ่วงมาว่า อืม กินไปโลด แนวใดมันแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งจากหุ่น
อืม กินแซ่บซุอย่าง
ออกปะนี่
อืม
เกี่ยงตับ แล้วก็ผัก
อืม
อืม
คำสาสวด
เผ็ด แซ่บไหมถามใจดู ยกสดเลยปะ
ยกสด
เอา อันมากับกดแซ่ให้ในเด้อพี่น้องเอ้ย
เนาะมันมีแบบพี่น้องแซ่บครับ